หมื่นสองเตือนแล้วนะ คือเข้าไปนะ
เราเนี่ยมันต้องเต้นเลย
ที่บอกเลิก
แสดงว่าเราชนอ่ะ
มาแล้ววันเยาวชนมีอยู่วันที่สามวันอังคาร
ไปตาตอวิดีโอจ้า ให้จะทำแบบเหมือนไฟ มอดแน่มอดแน่
ถ่ายวิดีโอ
มาอยู่หน้าเลยมาอยู่หน้าเลย
เอาไฟพุ่นกันแน่ให้เบียร์พุ่นเรา มาอยู่แจ้ง
นี่คือการกลับการเดินทางกลับ จะได้โพสต์ลง YouTube
ช่วยหางนอนคนลงไปคนละสองหาอันนี้จะนอนมันพอแข็ง
พักนอนลงไปเขาละทองเลยนะ
เดี๋ยวมันพอแข็ง
กูว่าไม่มีแพ้เข้าปาก เนี่ยรอจิบหลุดตะเกียบรอทบ เปิดเดินมากกัน
ประหารมามอดเล่าเนี่ยแต่มามอดได้ทุกช็อตอะ
เอาลงยูทูบเลยให้มันเลย
มอดเล่าเราซับมอดเออนี่มอดมีสายลิงกันบอกเป็นเมม
เน้น
เดี๋ยวยืมเมมไปลงนะ
ไปเทียบในกล้องในโน้ตบุ๊กเลยค่ะ
เออเสียน้ำบุกไง
นะครับ เป็นบอกเกมตอนอ่ะ
เอาบุกไปใส่ด้วยไหม
ลืมดีเอาโน้ตบุ๊กมาเนี่ยโน้ตบุ๊กมาอีกเดียว นี่กูบ้านเงียบเหงา
จะได้ทิ้งกับทิ้ง
อยู่ตัวอีเบียร์ว่ะหน้าด้านมากเลย
โอ้ยด้วยเบี้ยควัน
เดินทางกลับนะครับ กลับไปที่พักหลังจากไปสำรวจป่ามา แต่ทุกคนตั้งใจกลับมากเลย
กูหนังที่ตั้งใจก็ธรรมดาก็เป็น
ตัวเข้าปากโขนะครับ
กล้องมอดชัดเห็นไหม
โอ้ผมลงตั้งเตาแล้ว
อุ้ย
ตากล้อง
แดนฟ้าหลงฟ้าเลย
ตากล้องมาเลยจะตลกนะ
โอ๊ยไอ้ยะดีใส่ตอนที่งานพวกนี้
นี่ก็หน้าเขาไปก่อน
เขียวด้วย
ม่วนแต่คุณน่าบุ๊บแบบคันๆ
โอ้ยโยง
บุ๊กซอย
ผมปอกเบียร์ปะ
ต่อขึ้นไปบนมั้ย
ผมมาคนเดียวได้
อืม
โอ้โหแล้วกันทั้งสองข้อมูลบอก
จะชอบมุกกับมือเวลาไปห้วยอ่ะปกติปอดเนี่ย
ของฉัน
เออ
เนี่ย เราเอียงดีนี่
อย่า
ลองตังเตียวกัน
เงามันสูงอันแบบดีๆเน้น
ที่แบบจะดีกินอยู่ดีกินกันมันฮักตังในมันหรอก
ตายเลย
เออตั้งฝ่ายมันไม่ได้แบบนี้
เน้นหันหน้าเน้นยิ้มมายิ้มมา <laughs>
จะมีพ่อแม่
กล้องมัดชัดดี
นี่ที่ก็หังนอทิ้งเหรอ
มาให้มีถุงยางเอามาไหม
มีแล้ว
นี่ใส่กับ
ถุงยางใส่เข้าอ่ะ
โอ้เอามาอีกกระป๋องอ่ะ
เทใส่กระเป๋าครับไปโป้อะไรมันลงไม่เก่งเขาด้วย
ใส่ได้เป็นสามถ้วย
เจ๋งนี่น้อยเดียว ถุงยางใส่ข้าวอ่ะไข่นี้
เล่นลอยเดียว คนมีคนอ่ะ
ผมว่าทำได้กี่นาทีนี่
เก่งจริงเก่งอู้ยังเปิ่นมีเสื่อนเก่งเนี่ย
อืม
เยอะมี มีหว่าที่ไหนฮะกูเนี่ยหว่า น้องเบียร์เนาะ
เนาะ ถ้าหันอะไรครับ <laughs>
สนใจครับ
โจรใต้กับโจรใต้กะพอหน้าชิงห้ายิงเปิดเป็นเอดนะโดนยุงครบ
จ้า
ถ้าประตูแรงเหรอวะ
มึงไม่ถุงอ่ะ เนี่ย เออมึงก็ตีเอาแล้วก็ใส่กระเป๋าเอาถุงออกมาหักหน่อ
มึงกระทอกขี้ทอกอย่างใส่กระเป๋า
ถูนี่ที่เจ้า
เออลงก็ปะ
โอ้แมน ขอเบียร์เหรอ
เมื่อกี้กูหันลาดปาล์มเจ้ะ
กินปลาได้ที่เขาเดินมาตามทางอะ
ไปเลยพักละมาแม่เนาะ จะหลงหู
ไปเตอร์
เนี่ยไป
จังแม่นพักละนะ
จำไมโครนี่ก็ เออแม่แล้วเหรอเขาเนี่ยเหรอ
โคเนี่ยกันเนี่ยกัน
ไปแล้ว
หน้ามา
รถขึ้นมาฮะ
มันถึงมาแล้วพี่อ่ะ
โอ้โคน้ำ
เออแต่ละ
ที่เขามาจะเป็นน้ำนะ
เออเลาะบุญออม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 ถอย
ไปหลุมปูน
<laughs>
ว่าแล้วนะเล็ก
เมื่อไรจะใช้เธอ
ปลากลับมาลงแล้วเฮ้ย
นี่เขาจะเอาอย่างกับผู้ชายออนไลน์ฮะ
คอมแน่นอนยุงครบ
เป็นโหย
เนี่ยจังดีกิน
มันก็กินไม่จะขี้มาซ่อมกูได้
แค่นั้นร้อย
ดีอ่ะ เบอร์เบอร์มึงกำนอนนี่เหรอ
มาเอานะ
กำเนี่ยเกาะอีกเงาให้กำได้ไปกำนี้เดี๋ยวจะหักประตูตัง เออแต่ให้
กล้องมัดชัดมาก
ตาเปิ้งเปิ้งเปิ้งเนาะฮักเนาะ
เห็นทุกรูขุมขน
เนี่ยตา
มันหัก
มาตานอแก่ล้ำเหรอขวางนะ
เมื่อกี้ตั้งกล้องของมันแล้วนี่นะแม่เนาะ
อืม
เออทิ้งยากายตีนยำยังฮะ
เออตีหยำ แกแกแก
เออเอาละเก็บไป
แก
ไป
ตั้งตัวมีน้อยไปจะได้ช็อตเด็ด อีน้อยก็มอดนี่นะ
สดเด็ดเด็ด
อีนี่ก็มากี่เด็ดเลยเขา
โคตรเด็ด
หมดนี่เดียวตอนนี้ก็เล่นเนี่ย
เมื่อไรจะใช้เธอ
นี่นี่นี่ นี่เนี่ย
ไปยังออมอองนี่มึงเอา
ตัวใหญ่
โอ้ย
ออมเลย โอ้โหไปทางพี่
เดี๋ยวกัน